คุณแม่จับรองเท้าให้เอ็มหน่อย
คุณหม อกับน้องเอ็มพามาส่งแล้ว หนูดำหนูดำอันนี้คือหมอทำอะไรบ้างคะ
ตรวจเลือดเช็คสุขภาพแล้วก็หยดเห็บหมัดค่ะ
หนูดำเอ้ยถึงบ้านแล้วคุณหมอน้องเอ็มมาส่งเหรอคะ
ได้
น้องเอ็มมาส่ง ดำเอ้ยน้องน้องน้องนะลูกนะน้องนะ ขอบคุณค่ะ หมอนั่งก่อนนะคะ
ได้ได้
ช่วงนี้จะยุงเยอะหน่อย หนูดำเอ้ยหนูดำ คุณหมอมาส่งถึงบ้านแล้วค่ะเดี๋ยวน้องกำลังดมอยู่ ไม่ทะเลาะกันนะไม่นะ หนูดำอยู่บ้านเรานะลูกนะ
ทำอะไรอ่ะ
นี่บ้านของเรานะ
ได้ได้
แม่นี่
ให้หนูดำอยู่ในกรงก่อนนะคะ
ไม่ได้แม่ของเอ็ม
แมวของเอ็ม แมวของเอ็มเขาว่า
อะ แล้วเป็นยังไงลูกเอ็มกับแมวแม่อยู่
เอ็มทำงานเหรอลูก
ได้
โอ้โหเอ็มทำงานนะเก่งจังเลยเนี่ย มาช่วยคุณแม่ทำงานเหรอคะ
ได้
โอ้โห เอ็มทักทาย FC หน่อยสิลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ FC เดี๋ยว
หนึ่ง
อ่ะ YouTube น้อย ไม่ช่วยเราทำงานซะงั้น
หยดแล้วนะคะ
ค่ะ
มีอีกไหมต้องเช็คตัวอื่นยัง
สวัสดี FC ทุกท่านและผู้ที่กำลังติดตามรับชมช่องแมวจรนอนกระบี่ วันนี้คุณหมอมายจากคลินิกมุมรักสัตว์อำเภอเหนือคลอง ได้นำหนูดำมาส่งถึงบ้านด้วยตัวเองค่ะ และนำยามาหยอดรักษาโรคเรื้อน ขี้เรื้อนแห้งในแมว และก็เห็บหมัดของเด็กๆนะคะ ซึ่งมีน้องบางตัวที่หยอดไปแล้ว แต่ว่ายังมีอาการของ โรคเรื้อนอยู่เนื่องจากว่ามีภูมิน้อยนั่นเองค่ะ ก็คือคุณมีทรัพย์น่าจะเป็นหนักที่สุด น้องแมวดำตัวเล็กของบ้านค่ะ สำหรับเรื่องทำหมันแมวผู้ทั้ง 6 ตัวค่ะ ที่ FC จากอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี ได้มอบ ค่าทำหมัน 6 ตัว 3,000 บาทนะคะ คุณหมอบอกว่าขอเวลา 1 สัปดาห์ กับการเคลียร์คลินิกให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อที่จะมารับเด็กๆไปทำหมันนะคะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกับหมอเรื่องของหนูดำนะคะ
เป็นขี้เรื้อน
นี่ไงมันอยู่นี
ว่า หนูดำตรวจ่เลือดแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ
ตรวจเลือดก็คือเช็คทั่วไปแล้วก็เช็คเอดส์แมวกับลิวคีเมียให้เนาะเพราะว่าโรคติดต่อสองตัวเนี้ยมันจะมีส่งผลต่อการติดต่อมาสู่แมวในบ้านเราได้อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ผลตรวจออกมาก็คือ ในร่างกายเขาอะมีโรคเขาเรียกว่าลิวคีเมียเนาะแต่ว่าเอดส์แมวไม่ได้เป็นคือพบว่ามีเชื้อตัวนี้อยู่ในร่างกายแต่ถามว่า
ค่ะ
สภาวะทั่วไปแล้วแมวเขาร่างกายแข็งแรงดีไหมดีก็
ก็ไม่อยากอยู่
ค่ะ
คือไม่
กับแม่ก่อนนะ
มีเกล็ด ไม่มีการติดเชื้ออะไรที่สูงเกล็ดเลือดก็ดีเม็ดเลือดแดงก็ดีก็คือน้องแมวตอนนี้สภาวะเขาร่างกายคือปกติทุกอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ป้าทำอะไรน่ะ ป้านี่
แต่ทำไมเราถึงสามารถพบเชื้อตัวนี้ได้เนาะลิวคีเมียน่ะคือเป็นแล้วรักษาไม่หายขาดลิวคีเมียค่ะมันอยู่ที่ภูมิคุ้มกันว่า
ค่ะ
เขาจะป่วยลงเมื่อไหร่ภูมิคุ้มกันน้อยเมื่อไหร่โรคนี้มันก็เลยแสดงถึงอาการออกมาว่าเป็นลิวคีเมีย
แล้วอย่างนี้ ที่เขาเป็นอยู่อ่ะเขาจะมาติดน้องๆที่บ้านไหมคะหรือยังไง
มันจะติดด้วยการกัดอะ
อ๋อ
ถามว่าติดต่อไหมก็ติดต่อแต่ว่าเราก็ ยังไงนะคือแบบเลี่ยงการกัดเอาอะโดยเป็นหลักแต่ว่าเรื่องอาหารอะไรเงี้ยถ้าเจ้าของกังวลก็แล้วแต่เจ้าของเลยสามารถแยกได้
อ๋อ
แต่ถามว่ายังอยู่ด้วยกันร่วมกันได้ไหมอยู่ได้นะแมวเป็นโรคเนี้ย
ค่ะ อ๋อค่ะ งั้นก็ถือว่าอยู่ร่วมกับบ้านแมวจรนอนกระบี่ได้ไม่มีปัญหาเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วก็ไม่มีอะไรให้กังวล
แต่ต้องเฝ้าระวังเรื่องภูมิคุ้มกันน่ะให้อย่าให้ภูมิตกถ้าเริ่มดูซึมซึมอะไรอย่าปล่อย ทิ้งไว้นานเพราะว่าเขาอะมีเชื้อตัวนี้อยู่แล้วในร่างกาย
อุ้ ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม
เชื้อตัวนี้จะไม่หายขาดจากร่างกายเขาไปเลยอะ
ให้
อืมค่ะ
อังแมว
งั้นแสดงว่าหนูดำก็อยู่โดยที่เราเอาใจใส่เอาตายแล้วตายแล้ว
ดูดิ เอ็ม
ถ้าเราเอาใจใส่เขาเขาก็
เอ็มอุ้ม
จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปกติได้เหมือนแมวตัวอื่นๆนะคะ
ใช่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 ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะหมอแล้วค่าหยอดยา หลายตัวแล้วผ่านไป
หมอ
7 ตัวแล้วมันกี่บาทก็ไม่
หมอคือ
<laughs> ไม่คิดสักที
ไม่ต้องกังวลค่ะ
แล้วบิลอะไรนี่ทำมาให้ไหมคะหรือว่าค่อยเขียนทีหลัง
บิลพวกของตัวดำแล้วก็ยาหยดเดี๋ยวหมอจะรวมเป็นบิลเดียวกันทีเดียวเลย
ค่ะ
แบบนี้ดีกว่าเพราะว่าหมอคิด
ก็ไก่เองนะ
คิดเป็นหลอดให้ไม่ได้คิดเป็นตัวถ้าเป็นตัวก็คงจะเยอะอยู่
อ๋อ เยอะอ๋อค่ะเอารวมมาเป็นหลอดได้หลายๆหลายๆตัวเนาะ
ใช่หลอดหนึ่งหมอใช้เป็นยาแบ่งให้ไง
อันนี้ก็คือว่าเท่ากับว่าหนูดำน่ะยังไม่ได้ทำหมัน
ใช่เพราะหนูดำ
เพราะตรวจเลือดก่อน
ใช่หมออยากให้เขาเรียกว่าเหมือนกักตัวก่อนเพราะว่าหนูดำอะเป็นแมวที่เราไปเก็บมาจากปั๊มเนาะ
ค่ะ ค่ะ
บริเวณที่เขาไปอยู่อะไม่รู้ว่าติดโรคอะไรมาบ้าง
ค่ะ
บางทีเขาอาจจะป่วยอยู่ข้างในก็ได้เพราะว่าตอนเนี้ย
อ่า
คือตรวจเจอแค่เป็นลิวคีเมียแต่ว่าเลือดอย่างอื่นปกติณตอนนี้นะปกติแต่ถ้าเกิดพอปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนที่อะไรเงี้ยบางทีก็อาจจะมีความเครียด
ค่ะ
ถ้าเกิดเขาบังเอิญโชคร้ายไปรับโรคมาจากที่ปั๊มอยู่เดิมแล้วมาอยู่ใหม่บางทีเราทำไปเลยอ่ะมันจะทำให้
ค่ะ
เขาเป็นโรคขึ้นมาได้ถ้าเราทำไปเลยจะทำให้หายช้าแล้วก็เป็นโรครุนแรงอะค่ะก็เลยเลื่อนทำหมันไปก่อนแล้วมา
อ๋อ งั้นก็ อืม
กักตัวปรับสภาพแวดล้อมให้ก่อนสักอย่างน้อย1 สัปดาห์แล้วก็ค่อยตัดสินใจกันว่าเราสามารถไปยังไงกันต่อเช่นทำหมันต่ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอเค ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมายด์มากๆ จากคลินิกมุมรักสัตว์อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะคะ ได้นำหนูดำมาส่งแล้ว และก็ได้ให้ข้อมูลความรู้
คุณแม่อย่าอุ้มแมว
เรื่องที่คุณหมอได้นำหนูดำไปตรวจเลือดนะคะ
หลังจากคุณหมอกลับแล้วก็นำหนูดำออกมาจากกรงเพื่อที่จะให้เขาทำความคุ้นเคยกับบ้านค่ะ
หนูดำครับ นี่บ้านเรานะลูก หนูดำ ตอนนี้น้องๆไปเล่นข้างนอกนะคะ ไปเล่นตรงหน้าบ้าน
วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอมายด์จากคลินิกมุมรักสัตว์เหนือคลอง ที่กรุณานำหนูดำมาส่งถึงบ้าน EP หน้าค่อยมาต่อกันนะคะว่าถ้าหนูดำเจอเจ้าบ้านอย่างนับทอง จะเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม กดกระดิ่ง Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ไว้ติดตามกันต่อใน EP หน้ามายด์ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกาย สุขภาพจิตใจที่แข็งแรง ขอบคุณ สวัสดีค่ะ
ครับ